เลือกเมนูที่อยากกินนะคะ มีอาหารจานเดียวด้วยค่ะ มีพวกผัดกะเพราไข่ดาวอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูไส้ข้างใน เราสั่งเป็นซาลาเปาหมูแดงค่ะ น่ากินมาก ร้อนนะคะทุกคนเห็นไหม นึ่งมาร้อนๆเลยค่ะ ก่อนกินก็มีเป่านิดนึงค่ะทุกคน ซาลาเปาแป้งเขานุ่มมากๆเลยค่ะ วันนี้มากินก็กินเองจ่ายตังเองนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆจากทางร้านค่ะ อร่อยค่ะซาลาเปาไส้หมูแดง วันนี้ก็อิ่มอร่อยมากๆ อาหารเช้า จุกๆเลยค่ะ วันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณ